เรื่องของการค้ายาเสพติดแล้วก็ใช้วิธีการดัดแปลงรูปแบบ
อืม
ในการจัดส่ง
ค่ะ
ซุกซ่อนไปในสิ่งของต่างๆเครื่องใช้ต่างๆนะครับ
อืม
ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาซุกซ่อนไปในพัดลมไอน้ำแล้วก็เลือกวิธีการส่งผ่านบริษัท รับขนส่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยทางบริษัทเองเนี่ยเขาไปตรวจสอบดูแล้วว่า ดูเหมือนจะมีสิ่งแปลกปลอมแอบซ่อนอยู่ในนั้นก็เลยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับทีนี้ตำรวจเนี่ยตลบหลังเลยครับว่าจุดหมายปลายทางที่คุณจะส่งไปเนี่ยเขาล็อกดาวน์นะส่งไปไม่ได้แล้วสุดท้ายก็ดำเนินการเข้าจับกลุ่มครับ เรียกว่าจับได้ทันควันนะครับตำรวจชุดฝ่ายสืบสวนของสภ.คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับเข้าจับกุมตัวนายมนูนหรือว่านายโจ้ศรีโสภาอายุ 24 ปีครับนายธนรัตน์หรือว่านายอาร์มอัคระเศรษฐังอายุ 24 ปีนายณัฐกฤษหรือว่านายก้องเอมจิตอายุ 25 ปีและอีกคนคือนายสรายุทธหรือว่านายนนท์ชูอัมภัยอายุ 33 ปี ทั้ง 4 คนนี้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านลาดกระบังนะครับ ขณะที่ขับรถมารับพัดลม อย่างที่บอกฮะเป็นพัดลมที่ซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ข้างใน
อืม
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยึดพัดลมไอน้ำไว้2ตัวปรากฏว่ามันเป็นพัดลมไอน้ำที่ถูกดัดแปลงใช้ซุกซ่อนยาบ้าทั้งหมดนะฮะ18 มัด คูณไปคูณมาทั้งหมด 180,000 เม็ดด้วยกันฮะ
ค่ะ
อืมหืม
ทั้งหมดนี้ห่อหุ้มด้วยกระดาษไขประทับตาเป็นหมายเลข 999 แล้วก็ยังมีอาวุธปืนขนาด 9 มม. และก็มีกระสุนปืนอีกหลายร้อยนัดด้วยนะครับ หลังจากจับกุมตัว 4 คนนี้ได้ก็ขยายผลต่อครับ ไปค้นที่บ้านพักหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านชื่อดังในซอยวัดศรีวารีน้อยที่ตำบลศรีสะจระเข้น้อยที่บางเสาธงสมุทรปราการครับนี่ฮะตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตอนนี้เลย ไปที่บ้านหลังนี้ไปจับกุมนายกรกฎ หรือว่านายแม็กเหรียญตระกูลอายุ 29 ปีครับ แล้วก็มีของกลางอื่นๆเช่นอาวุธปืนขนาด.38 มีกระสุนอีก 4 นัดส่วนอีกคนหนึ่งคือนายพงพันธ์หรือว่านายมี่นาคบัลลังก์อายุ 23 ปีปรากฏว่านายมี่คนนี้เนี่ยค้นตัวเจอยาเสพติดอีกครับ มียาอีพกอยู่ในตัวเนี่ย5 เม็ดด้วยกัน คือทั้งหมดทั้งมวลนี้การเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่เนี่ยเพราะว่าตำรวจเขาได้รับแจ้งมาจากทางบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งครับ
ค่ะ
บอกว่าเขาตรวจสอบ ของที่จะมาส่งผ่านบริษัทเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่ามันน่าจะมีวัตถุสงสัยอะไรบางอย่างซุกซ่อนอยู่ในพัดลมไอน้ำนี้
ค่ะ
เป็นสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยว่าจ้างให้บริษัทนำไปส่งปลายทางที่นครศรีธรรมราชครับ ปรากฏว่าเช็คดูมันมีน้ำหนักมากผิดปกติ น้ำหนักไม่ใช่พัดลมไอน้ำทั่วๆไปฮะ พอไปตรวจสอบปรากฏว่าเปิดดูข้างในเนี่ยไปเจอกับยาเสพติด ทีนี้ก็วางแผนร่วมกันครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็วางแผนให้บริษัทขนส่งติดต่อกลับไปยังคนส่งนะฮะ แล้วก็บอกเขาว่าไอ้พัดลมไอน้ำ2ตัวที่ส่งมาเนี่ยส่งไปไม่ได้นะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด ปลายทางเนี่ยเขาประกาศล็อกดาวน์ คุณลูกค้าต้องมารับสินค้าคืน
ค่ะ
จากนั้นตำรวจก็ปลอมตัวฮะเป็นพนักงานของบริษัทขนส่งแล้วก็บุกเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้คาลานจอดรถดังกล่าวเลยฮะ และทั้งหมด4คนก็รับสารภาพฮะบอกว่าลักลอบส่งยาเสพติดใช้วิธีการลักษณะแบบนี้
ค่ะ
ทำมาแล้ว4ครั้งด้วยกัน หลังจากนี้ก็ขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการที่เหลือต่อไปนะครับตำรวจยังไม่หยุดแค่นี้ขยายผลกันต่อ ขณะที่พันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดาผู้กำกับการสภ.คลองด่านท่านก็ฝากไปถึงบริษัทขนส่งด้วยนะครับ ทุกชนิดทุกบริษัท ว่าช่วงระยะเวลานี้คงจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการรับส่งสินค้ากันหน่อยถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีเบาะแสหรือว่ามีความผิดปกติทั้งน้ำหนักสินค้าและก็ราคาที่ส่งก็ขอให้แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เพื่อเข้าตรวจสอบโดยด่วนนะครับ